คำถามคือถ้าหากคุณได้เป็นตัวแทนของสาวไทยไปประกวด Miss Universe คุณจะแนะนำผลไม้ไทย สองชนิด ผลไม้ไทยสองชนิดให้ผู้เข้าประกวดท่านอื่นๆจากชาติอื่นๆคุณจะแนะนำอะไรเพราะอะไร
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ก็ถ้าให้แนะนำผลไม้ไทยสองชนิด ดิฉันขอแนะนำหนึ่งก็คือสับปะรดค่ะ ทานเป็นผลไม้แบบจิ้มพริกเกลือได้ แล้วก็จะเป็นเมนูอาหารก็ได้นะ แกงเหลืองสับปะรดอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ผัดเปรี้ยวหวานสับปะรด หรือว่าข้าวผัดสับปะรด แล้วก็อย่างอื่นๆอีกมากมาย แล้วจะเป็นสับปะรดปั่นก็อร่อยนะคะ กินบ่อยอยู่ แล้วก็ถ้าเป็นต่างชาติแนะนำทำเป็นแยมสับปะรดค่ะ และผลไม้ชนิดที่สองขอแนะนำมะม่วงค่ะ มะม่วงของประเทศไทยเรามีหลากหลายชนิดกินได้แบบทั้งดิบและทั้งสุก ทั้งสุกเนี่ยก็จะเห็นอยู่ทั่วไปเลยก็แบบข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ก็มีมะม่วงกับข้าวเหนียวมูนใช่ไหมคะ แต่ถ้าแบบเออมันสุกเยอะมันจะล้นตลาดเราสามารถทำเป็นมะม่วงกวนอบแห้งส่งขายได้เลยนะจ๊ะ เป็นวิธีการถนอมอาหารอีกหนึ่งวิธีด้วย ส่วนจะกินดิบเนี่ยโอ้โหเปรี้ยวปากอยากแซ่บแจ่วปลาร้านะคะ มาเลยจ้า พูดแล้วก็ซีด ก็สองชนิดที่จะแนะนำก็เท่านี้ละค่ะ ขอบคุณค่ะ
คำถามนะครับ ในวิกฤตภัยแล้งเช่นนี้ คุณมีวิธีการรณรงค์ให้คนไทยประหยัดน้ำอย่างไร
ค่ะ แนะนำว่าให้อาบน้ำเดือนละครั้งนะคะ แต่หากจำเป็นจริงๆก็ใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆแล้วก็เช็ดในจุดสำคัญต่างๆ เช่น ใต้วงแขนและจุดซ่อนเร้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในคืนวันลอยกระทง ถ้าห้ามจุดพลุ ประทัด หรือดอกไม้ไฟ เราควรสร้างสีสันให้คืนนี้ด้วยอะไรคะ
จัดแข่งขันแข่งกันหาเงินในกระทงค่ะ ใครหาได้เท่าไหร่เอากลับบ้านไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
คำถามของนิต้าถามว่า หากคุณมีโอกาส คุณจะสอนเด็กๆ ให้รับมือกับโซเชียลมีเดียอย่างไร
พลิกโอกาสให้เป็นวิกฤตค่ะ ทำตัวให้ดราม่าเข้าไว้ แคปหน้าจอใครที่มันด่าเจ็บๆแสบๆ ฟ้องเลยค่ะ รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น ขอบคุณค่ะ
ประเพณีลอยกระทงเป็นประเพณีที่สวยงามของคนไทยนะครับ เป็นประเพณีที่คุณจะอธิบายให้นักท่องเที่ยวได้เข้าใจถึงประเพณีได้อย่างไรนะครับ
แนะนำให้โหลดแอปแปลภาษานะคะ หรือถ้ามีกำลังหน่อยก็ Talking Translation ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คำถามมีอยู่ว่า ถ้าคุณได้รับรางวัลพิเศษ ตั๋วเครื่องบินไปประเทศญี่ปุ่นสองที่นั่ง คุณจะไปกับใคร และจะพาเขาไปสถานที่ท่องเที่ยวใด
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ก็จะไปกับแฟนนะคะ ส่วนสถานที่ที่จะไปเนี่ยอาจจะไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แต่มันเป็นสถานที่แบบในตำนานไม่รู้ว่ามีจริงไหมนะคะ ชื่อว่าภูเขาอุบาสุเทะนะคะ ที่เขาทิ้งพ่อแม่แต่เราจะเอาแฟนไปทิ้งค่ะ ขอบคุณค่ะ